สวัสดีชาวอินฟลูเอนเซอร์ทุกท่านค่ะ วันนี้โค้ชจันจะมาสอนทุกคนใช้แอปตัดต่อวิดีโอของเรา ชื่อว่าแอป YouCut ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะทุกคนไปโหลดแอปกันมาค่ะ แล้วเรามาทดลองทำไปพร้อมๆกันค่ะ
เริ่มต้นนะคะ โค้ชจะ เอา แอป YouCut ไว้บนหัวนะคะ เราจะชี้ไปที่แอป YouCut นะคะ มือเราจะชี้ไปที่แอป YouCut สอนตัดต่อวิดีโอโดยใช้แอป YouCut นะ อันนี้คือเป็นคอนเซปต์ที่เราคิดขึ้นมานะคะ เบื้องต้นเนี่ยเราเราโหลดแอป YouCut ไว้ในเครื่องของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กดแชร์ค่ะ ตรงวิดีโอมันจะมีคำว่าแชร์นะ เห็นไหม YouCut จะเข้ามาเลยทันที เราแชร์ที่ YouCut กด ลิงก์ YouCut นะคะ มันจะมาหน้านี้ค่ะทุกคนนะ เบื้องต้นเลยนะคะ โค้ชจะฟังเสียงก่อนว่าเราจะตัดหัวตัดท้ายก่อนนะคะ กดที่กรรไกรค่ะทุกคน กรรไกรนะคะ เดี๋ยวโค้ชจะแคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะ กรรไกรอาจจะนานหน่อยนะคะ คลิปนี้ อ่า ชี้ไปที่กรรไกรนะคะ อืม กรรไกร อ่า บันทึกหน้าจอไว้ก่อนนะ กดที่กรรไกร อ่ะ กรรไกรเราฟังก่อนนะคะ
สวัสดีชาวอินฟลูเอนเซอร์ทุกท่านค่ะ วันนี้โค้ชจันจะมาสอนทุกคนใช้แอปตัดต่อวิดีโอของเรา ชื่อว่าแอป YouCut ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะทุกคนไปโหลดแอปกันมาค่ะ แล้วเรามาทดลองทำไปพร้อมๆกันค่ะ
โอเค แค่นี้นะคะ ทดลองไปพร้อมๆกันค่ะ อ่า ฟังอีกทีหนึ่ง
สวัสดีชาวอินฟลู
หัวท้ายตัดหัวนิดนึง
สวัสดีชาว
อีกนิดนึง
สวัสดีชาวอินฟลูเอนเซอร์ทุกท่านค่ะ วันนี้โค้ชจันจะมาสอนทุกคนใช้แอปตัดต่อวิดีโอของเรา ชื่อว่าแอป YouCut ค่ะ
นี่เราจะเอาแอปไว้ข้างบนนะตรงที่มือเราชี้ไปค่ะ
หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ไปโหลดแอปกันมาค่ะ แล้วเรามาทดลองทำไปพร้อมๆกันค่ะ
โอเค แค่นี้นะคะ เราได้หัวท้ายที่มันพอดีแล้วนะ เบื้องต้นเลยเราก็กด ถูกไปก่อนนะคะ ทีเนี้ยเรามาดูตัวหนังสือของเรานะคะ ตัวหนังสือของเราอ่ะ มันจะกลับด้าน แล้วก็พลิกมาหันนะ ไอ้เลื่อนข้างแถบข้างบนเลยนะ แถบข้างบนเครื่องมือข้างบนนะคะ มันจะมีเห็นไหม อ่า ไปกลับนะ กลับด้านเราคลิกตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวแคปก่อนนะคะ บันทึกหน้าจอก่อนนะ เอาตรงนี้นะคะ บันทึกหน้าจอว่าเราชี้มาที่ ตัวหนังสือที่มันกลับด้านนะคะอ่า โอเคนะคะ อันนี้คือ เราคลิกตรงที่กลับด้านปั๊บเห็นไหมทุกคนตัวหนังสือบนเสื้อจะเป็น เอ็ม ดี เค อ่านชัดเจนแล้วก็ตัวกาแฟด้านหลังนะคะตัวกาแฟด้านหลังก็จะไม่กลับด้านต่อไปแล้วนะคะอันนี้เรียบร้อยแล้วดูข้างบนนะทุกคนบนหัวของเรามันจะเหลือพื้นที่ว่างอยู่อ่าเป็นหลักการทำวิดีโอที่ไม่สมดุลนะคะเราก็จะตัดขอบบริเวณด้านหัวลงมานะกดตรงนี้ค่ะครอบนะคะข้างๆกับไอ้ที่กลับด้านค่ะแล้วก็ขยับลงมานะคะอ่าขยับให้มาอยู่ระดับนี้นะคะขยับให้มาอยู่ระดับนี้ไม่ให้มีพื้นที่ว่างข้างบนหัวเยอะเกินไปเสร็จแล้วก็กดถูกค่ะอ่าเห็นไหม ตัวเราก็จะใหญ่ขึ้นนะคะใหญ่ขึ้นแล้วก็ข้างบนหัวจะไม่มีพื้นที่ว่างนะต่อไปนะคะ เสียงนะเสียงแล้วก็กดที่รูปลำโพงนะเห็นไหมเสียงของเรา เราก็จะเพิ่มเสียงไปอีกนะคะเพิ่มเสียงไปอีกอ่าจากหนึ่งร้อยเป็นสีองร้อยหนึ่งเท่าตัว
สวัสด ชาวอินฟลูเอนเซอร์ทุกท่านค่ะ วันนี้โค้ชจันจะมา
โอเค นะคะกดถูกค่ะ
สอน
ทีนี้เราจะเร่งวิดีโอตอนนี้ วิดีโอของเรา เนื้อเนื้อของมันก็คืออยู่ที่ยี่สิบกว่าเพราะเมื่อกี้เราตัดหัวตัดท้ายเสร็จแล้วมันมันยี่สิบห้าใช่ไหมตัดหัวตัดท้ายออกไปอาจจะเหลือสักยี่สิบตอนนี้โค้ชจันจะเร่งวิดีโอนะคะให้มันเร็วขึ้นมาสองเท่านะคะ หนึ่งจุดสอง นะกดความเร็วนะเครื่องมือตรงนี้นะคะกดความเร็วนะคะอ่าทีเนี้ย แล้วก็กดมาเลื่อนมาแล้วหนึ่งจุดหนึ่ง
ทุกคนใช้แอปตัดต่อวิดีโอของเรา
อ่าหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งจุดสองนะคะ
ใช้แอปตัดต่อวิดีโอของเรา
ตอนนี้เหลือสิบเก้าวิค่ะ
ชื่อว่าแอป YouCut ค่ะ
อ่าทีนี้เราก็จะเอาแอป เราจะเอาแอปใส่ข้างบนนะคะ เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวมันจะส่งไม่ได้ อ่าทีนี้เราจะเอาแอปใส่ข้างบนตอนที่มือเราชี้นะคะอ่าเราเปิดไปกัน
สวัสดีชาวอินฟลูเอนเซอร์ทุกท่านค่ะ
อ่า
วันนี้โค้ชจันจะมาสอนทุกคนใช้แอปตัดต่อวิดีโอของเรา
ค่ะ
ชื่อว่าแอป YouCut ค่ะ
แค่นี้ก่อนอ่า YouCut ปุ๊บเรามาตรงนี้มือเราชี้ไปที่ YouCut ใช่ไหม เราจะเอาแอป YouCut ขึ้นเราเลื่อนเครื่องหมายค่ะหาเครื่องหมาย หาเครื่องหมาย อ่าถ้าหาไม่เจอเคาะหน้าจอทีหนึ่งก่อนนะคะแล้วก็เคาะตรงนี้ค่ะ หาเครื่องหมายที่เป็นตัว พี พี ซ้อนกันสอง สองตัวนะคะ อ่านะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่าเจอแล้วต้องเคาะตรงคลิปนะคะเห็นไหม พี พี สองตัวตรงนี้ค่ะ พี พี คลิกตรงนี้เลยค่ะ พี พี เราไปที่รูปภาพนะคะมันจะมาที่เราจะเอาแอป YouCut ในอ่า YouCut ในคลังรูปภาพของเราเอาไปวางไว้บนหัวเราตรงมือที่ชี้นะคะแล้วก็หาคำว่า YouCut ค่ะ อ่าเห็นไหมมาแล้วแอป YouCut ของเราสามารถจะย่อขยายได้นะคะย่อขยายได้ตรงลูกศรไปกับตรงนี้นะคะ อ่ะที่มือของเรา อ่ะ เราใส่เลื่อนเข้าไป อ่า ใหญ่ไปนะคะ มันจะบังหน้าเรา อันนิดนึง อ่า มือเราชี้มาที่ YouCut ใช่ไหม อ่า โอเคนะคะ ลองเล่นดูนะคะ ลองเล่นวิดีโอของเราดูค่ะ
วิดีโอของเรา ชื่อว่าแอป YouCut ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะทุกคน
อ่า แป๊บหนึ่งเราก็เลื่อนมาอีกนิดนึงนะ มือเราชี้ไปแล้วแต่แอปขึ้นช้า อ่ะ
ตัดต่อวิดีโอของเรา ชื่อว่าแอป YouCut ค่ะหน้าตาเป็น
ช้าไปอีกเอาอีกนิดนึง อ่า เลื่อนแอปมาอีกหน่อยนึง
ต่อวิดีโอของเรา ชื่อว่าแอป YouCut ค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะทุกคน
โอเคค่ะ อ่า
ไปโหลดแอปกันมาค่ะ แล้วเรามาทดลองทำไปพร้อมๆกันค่ะ
โอเค แค่นี้ อ่า โค้ชจะตัดต่อคลิปวิดีโอเป็นช็อตเป็นช็อตไปนะ เดี๋ยวเราจะอัดหน้าจอวิธีการใช้แอป YouCut โดยตรงเลยนะคะ โอเคค่ะ บันทึกเลยค่ะ อ่า อีกนิดนึงนะคะ เพิ่มแสงนะคะ อีกนิดนึงเพิ่มแสงเนาะ อ่ะ เพิ่มแสง เราจะเพิ่มแสงนะคะ อ่า แสงของเราโค้ชอัดในในบ้านนะ แสงมันอาจจะมืดๆไปหน่อย เอาตัวกรองตรงนี้ค่ะ แล้วมาที่ปรับนะคะ ตัวกรองแล้วก็มาที่ปรับตรงนี้นะ เราเพิ่มแสงได้ อ่า เพิ่มแสงให้มันสว่างขึ้นอีกหน่อยนึง ตรงนี้เพิ่มแสงนะคะ โอเคนะ หน้าไม่มืดแล้ว สว่างแล้ว โอเค เสียงได้แสงได้นะคะ จังหวะจะโคนอะไรต่างๆได้ อ่า เราจะใส่ตัวหนังสือตอนนี้หรือไม่ใส่ก็ได้ เราจะอธิบายภาพหรือไม่อธิบายก็ได้นะคะ เราก็กดบันทึกเก็บไว้ก่อนค่ะ อ่า เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ช็อตนี้เราตัดต่อเรียบร้อยค่ะ รอนิดนึงนะคะ โอเคนะ อยู่ในคลังแล้ว อยู่ในแกลเลอรี่ของเราแล้วค่ะ
อันดับสุดท้ายที่เราจะต้องทำคือเอาคลิปมาประกอบกัน สมมติว่าเราทำคลิปเรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะใส่ตัวหนังสือใส่ sound effect อะไรต่างๆ ใส่สติกเกอร์อะไรต่างๆนะคะ เรามาดูขั้นตอนกันเลยค่ะ